กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนสิงหาคม 2565 ของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม โดยประมาณครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน หรือราศีมิถุนนั้น คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญตนุ เป็นดาวประจำตัว และถือว่าเป็นดาววาสนาของคนราศีเมถุนครับ ซึ่งในวันที่ 1 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ดาวพระพุธสถิตที่เรือนสหัชชะที่หมายถึงพี่น้อง การติดต่อ การประสาน การเดินทาง ได้ตำแหน่งพิเศษเป็นอุดมเกณฑ์ที่แปลว่ามีมาก อุดมสมบูรณ์ อีกทั้งได้ตำแหน่งดวงมาตรฐานเป็นราชาโชคที่แปลว่ามีความนิยมชมชอบ มีผู้ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ตำแหน่งโยกหน้าแก่ลัคนาจะส่งผลให้นับจากวันที่ 1 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณจะมีโอกาสได้พบปะกับผู้คนมากขึ้น คุณจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนได้ง่าย คุณจะมีโอกาสได้เดินทางได้เข้าสังคม ได้ติดต่อกับผู้คนมากขึ้นครับ คุณจะออกงานบ่อยขึ้น มีงานสังคม มีงานสังสรรค์ งานสมาคม มีญาติพี่น้อง เพื่อนพ้องมิตรสหายของคุณจะช่วยดูแล และประคับประคองสนับสนุนคุณครับ การสังคมต่างๆของคุณล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ ที่ช่วยให้คุณสามารถทำงานทำมาหาเงินได้ง่ายขึ้น เป็นการสร้างเครือข่าย สร้าง connection โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้การประชาสัมพันธ์ การสื่อสาร การเดินทาง การเป็นตัวแทน งานการเป็นนายหน้า เป็นพ่อค้าคนกลาง การเป็นนักขาย คุณจะสามารถทำได้ดี และประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับ ต่อมาวันที่ 20 สิงหาคมเวลา 2:23 น.ดาวพระพุธที่เป็นดาววาสนาของคุณจะย้ายราศียกเข้าสู่เรือนพันธุ ที่แปลว่าบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินยานพาหนะ สถิตที่เรือนบ้านของดาวพระพุธเองได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่ามีความมั่นคงเข้มแข็งสมบูรณ์ ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ที่แปลว่ามีมากอุดมสมบูรณ์ จะส่งผลให้นับจากวันที่ 21 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนของปีนี้ครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน เรียกได้ว่าดาววาสนาเสริมดวงด้านหลักทรัพย์ของคุณอย่างแท้จริงครับ คุณจะมีความคิดมีความมุ่งมั่นความตั้งใจในการก่อร่างสร้างตัวสร้างหลักฐานฐานะทั้งบ้านที่อยู่อาศัยที่พักที่ดินยานพาหนะรถยนต์และอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบอื่นๆครับ ถ้าคุณคิดตั้งใจวางแผนและลงมือทำคุณจะสามารถทำได้อย่างราบรื่น มีโชคลาภและประสบความสำเร็จในด้านหลักทรัพย์ทั้งอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ครับ รวมไปถึงหากคุณมีหัวคิดในด้านการค้าการทำธุรกิจ คุณยังสามารถทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดิน ซื้อขายที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบอื่นๆครับ บ้าน ร้านค้า อาคารพาณิชย์ ยานพาหนะ รถยนต์ คุณจะสามารถทำได้ ทำแล้วมีเงิน มีรายได้ดี เสริมความมั่งคั่งให้กับคุณได้ครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ในเดือนสิงหาคมนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะ ซึ่งเป็นเรือนบ้านของดาวพฤหัสบดีเอง และครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่ามีความมั่นคง เข้มแข็ง สมบูรณ์ และในทางโหราศาสตร์พระเวทตำแหน่งดาวพฤหัสบดีนี้เป็นหังสโยคปัญจมหาบุรุษโยค ที่ช่วยส่งเสริมวาสนาของคุณทางด้านเมตตาธรรมและความโชคดี ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณจะโดดเด่นในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน การงานจะมั่นคงเป็นหลักเป็นฐาน และมีความเจริญก้าวหน้าได้ครับ การงานอาชีพของคุณจะยังคงดีและมั่นคงต่อเนื่องตลอดทั้งปี เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีสติมีความรอบคอบให้กับเจ้าชะตา ให้คุณมีความขยันขันแข็งใฝ่หาความรู้เทคนิควิธีการที่สามารถใช้และแก้ปัญหาในอาชีพการงาน ตำแหน่งหน้าที่ได้ทุกรูปแบบ และรวมถึงการมีดวงโชคดี มีผู้อาวุโส ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับ ผู้ที่ทำงานบริษัทพนักงานประจำ มนุษย์เงินเดือน งานของคุณจะยังคงดีและมีความก้าวหน้า และรวมถึงถ้าในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงของการพิจารณาความดีความชอบ คุณจะได้รับการคัดเลือกและเป็นตัวแทนพิจารณาครับ ส่วนเจ้าของบริษัทกิจการธุรกิจร้านค้า ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยับขยายกิจการ ต่อยอดธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดี อันได้แก่ร้านขายหนังสือ ตำราเรียน ร้านเครื่องสังฆภัณฑ์ ร้านขายยา โรงเรียนสถานศึกษา โรงเรียนกวดวิชา โรงพยาบาล คลินิก ธุรกิจเหล่านี้จะเจริญเติบโตและสามารถขยายหรือเพิ่มช่องทางการตลาดได้ครับ ส่วนชาวลัคนาราศีเมถุนท่านใดที่กำลังหางานกำลังว่างงานอยู่ คุณจะได้รับโอกาสมีงานให้ทำ มีช่องทางอาชีพให้เลือก และเป็นงานที่ดีและถูกใจคุณแน่นอนครับ เพราะดาวการงานประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตร ที่แปลว่ามั่นคง สมบูรณ์ ย่อมส่งผลดีต่ออาชีพการงานของคุณครับ ต่อมาครับ เรามาดูดาวเจ้าเรือนที่สนับสนุนการงานอาชีพของชาวลัคนาราศีเมถุนครับ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลจากการทำงาน เพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณ ในเดือนสิงหาคมนี้ตั้งแต่วันที่1ถึง8ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลาภะที่เป็นเรือนบ้านของตัวเองครับ และครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์โยกหลังแก่ลัคนา ส่งผลให้ในเดือนสิงหาคมนี้วันที่1ถึง8ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณจะมีวาสนาดี ทางด้านลาภผล จะส่งเสริมความสำเร็จจะมีลาภและผลประโยชน์จากการงานอาชีพเข้ามา ได้รับโอกาสจากหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ จะคอยอุปถัมภ์คุณ และยังได้รับโอกาสได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้ ที่คอย support ให้งานของคุณก้าวหน้าและสำเร็จลุล่วงไปด้วยได้ด้วยดีครับ ส่วนเจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจส่วนตัวร้านค้า จะมีโชคลาภที่มาเป็นรูปแบบของการงานทำแล้วได้เงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้มากครับ มีโอกาสได้รับงานใหญ่ จ็อบพิเศษ งานเหมาหรือออเดอร์ใหญ่ๆ เข้าเป็นช่วงเวลาของการทำเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้ ต่อมาวันที่ 9 สิงหาคมเวลา 4:50 น.ดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณจะย้ายราศียกเข้าสถิตที่เรือนวินาศที่แปลว่าความเดือดร้อนความสิ้นเปลือง ได้ตำแหน่งดวงมาตรฐานเป็นราชาโชค ที่แปลว่ามีความนิยมชมชอบมีผู้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์จะส่งผลให้ในวันที่ 9 สิงหาคมถึงวันที่ 2 ตุลาคมของปีนี้ครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณอาจจะไม่ค่อยได้รับลาภผลตอบแทนจากการทำงาน ผลตอบแทนจากการประกอบวิชาชีพ หรืออาจได้รับผลตอบแทนนั้นแต่ได้รับไม่มากหรือผลประโยชน์นั้นได้รับมาก็จริงแต่อาจได้ในรูปแบบของทุกขลาภ หรือได้มาแบบต้องมีการแข่งขันมีการฟันฝ่าต้องเหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรครับแล้วลาภผลนั้นได้มาก็ต้องมีเหตุให้ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วน ให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องในงานนั้นๆนะครับเรียกว่าเสียเบี้ยบ้ายรายทางครับ ในเดือนสิงหาคมนี้หากชาวลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงินควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย21 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ หรือบริจาคสิ่งของเป็นอาหารขนมเสื้อผ้าเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสสถานศึกษาโรงเรียนโรงพยาบาลที่ขาดแคลนครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีเมถุนคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สินซึ่งนับเป็นดวงชะตาพิเศษเพราะดาวพระจันทร์นี้โคจรเร็วย้ายราศีทุกๆ2 วันครึ่งโดยประมาณครับ ดังนั้นควรดูและพิจารณาดวงเป็นช่วงๆโดยเน้นข้อคิดข้อระมัดระวังในช่วงเวลาที่ดาวการเงินของคุณโคจรเข้าสู่ราศีที่เป็นทุสถานะครับ ในช่วงวันที่ 6-7 สิงหาคมนี้ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเข้าสถิตที่เรือนอริที่แปลว่าอุปสรรคศัตรูคู่แข่ง ได้มาตรฐานดวงเป็นนิจที่แปลว่าเสื่อมผลเบื้องล่างเศร้าโศก ส่งผลให้การเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วง นี้นะครับ เจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจร้านค้าอาจจะมีสะดุดบ้างเพราะในเรื่องของสภาพคล่องการเงินของกิจการครับ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานออฟฟิศอาจไม่ได้รับผลโดยตรงแต่จะได้รับผลกระทบในเรื่องของยอดขายค่าตอบแทนโบนัสค่าคอมมิชชั่นครับ ก่อนถึงในช่วงวันที่6ถึง7สิงหาคมนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุน ลองวางแผนทางการเงินให้รอบคอบพร้อมรับสถานการณ์ด้วยครับ ในช่วงวันที่ 10ถึง12 สิงหาคมดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนเข้าสถิตที่เรือนมรณะที่แปลว่าความสิ้นสุดความพลัดพราก ได้มาตรฐานดวงเป็นประที่แปลว่าอ่อนแอไม่มั่นคงไม่ต่อเนื่อง ส่งผลให้ดวงการเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงวันที่ 10ถึง12 นี้อาจจะฝืดเคืองขาดสภาพคล่องได้ครับ เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่หรือมีเรื่องให้ต้องใช้เงินมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดมีรายจ่ายที่นอกแผนการใช้จ่ายครับ สำหรับเจ้าของกิจการบริษัทร้านค้าธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีรายได้ที่ลดลงหรือมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นครับ ส่วนใครที่เป็นพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือนควรแบ่งเงินไว้ใช้จ่ายให้เป็นสัดส่วนให้ดีครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนวางแผนทางการเงิน ให้รอบคอบตั้งแต่ต้นเดือนครับ และในช่วงวันที่ 17 ถึง 18 สิงหาคม ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลจากการทำงานได้ตำแหน่งเป็นมงคลนะครับเป็นตำแหน่งของดวงมหาจักรตำแหน่งของดวงอุจจวิราชและได้เป็นเกณฑ์กับลัคนาเป็นปทุมเกณฑ์โยกหลังแก่ลัคนาครับ เรียกได้ว่าดวงดียกกำลัง3ครับฉะนั้นในช่วงวันที่ 17 ถึง 18 สิงหาคมนี้ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการ บริษัทหรือร้านค้าจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากออเดอร์ใหญ่ๆจ็อบใหญ่งานเหมางานพิเศษ ซึ่งคุณสามารถใช้ในช่วง2วันนี้เป็นจังหวะในการโทรในการติดต่อกับคู่ค้ากับลูกค้าการขอดีลงานการเซ็นสัญญาเพื่อรับงานรับออเดอร์แล้วจะมีโอกาสสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับสำหรับห้วงวันไหนในเดือนสิงหาคมที่ไม่ได้กล่าวไว้นั้นคือวันที่การหาเงินการทำรายได้ของชาวลัคนาราศีเมถุนยังคงเป็นปกติครับ และในช่วงเดือนสิงหาคมนี้หากชาวลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงินควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย15 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับหรือทำบุญเป็นสิ่งของประเภทน้ำอาหารประเภทน้ำน้ำดื่มเครื่องภาชนะให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม หรือร่วมบริจาคให้กับผู้ยากไร้สถานสงเคราะห์แผนกผดุงครรภ์โรงพยาบาลเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีเมถุนคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนรักหุ้นส่วน ในเดือนสิงหาคมนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะ ซึ่งเป็นเรือนบ้านของดาวพฤหัสบดีเองได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงเข้มแข็งสมบูรณ์และในทางโหราศาสตร์พระเวทตำแหน่งดาวพฤหัสบดีนี้ เป็นหังสโยคปัญจมหาบุรุษโยคที่ช่วยส่งเสริมวาสนาทางด้านเมตตาธรรมและความโชคดีให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับ ชาวราศีเมถุนจะเป็นอีกหนึ่งดวงที่โดดเด่นทางด้านความรักเสน่หาคนรักชักนำพาส่งเสริมการงานเป็นอย่างดีครับ ผู้ที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้ ความสัมพันธ์ความรักจะยังมั่นคงดีและคุณจะได้รับการสนับสนุนจาก คู่ครองของคุณทางด้านการงาน หรือคนรักหรือคู่ครองของคุณจะขยันทำงานสามารถมีงานทำเป็นหลักเป็นฐานสร้างหลักฐานฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันกับคุณได้โดยคู่ครองของคุณจะสนับสนุนส่งเสริมคุณในด้านการทำงานการประกอบอาชีพให้ประสบความสำเร็จเป็นคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ครับเรียกได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สมกันเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้อาจจะยังวุ่นๆอยู่กับงานเรียกได้ว่ามีการงานเป็นคู่บางคนทำงานมากทำงานเพลินจนลืมดูเรื่องของ การดูใจคู่ครอง มี เวลาลองเปิดใจมองหาคนในสเปคของคุณ เขาอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันกับคุณ หรือทำงานสายงานวิชาชีพแบบเดียวกับคุณนั่นแหละครับ เพราะว่าดาวคู่ครองของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตร แปลว่าดีและมั่นคง คนโสดหากลองเปิดใจดู แล้วอาจจะเรียกได้ว่ามีโอกาสสละโสดพบเนื้อคู่ รอคุณอยู่เป็นคู่สร้างคู่สมกันเลยครับ และในช่วงเดือนสิงหาคมนี้หากชาวลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึง ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 21 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ หรือบริจาคสิ่งของเป็นอาหาร ขนม เสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสการศึกษา สถานศึกษา โรงเรียน โรงพยาบาลที่ขาดแคลนครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญปุตตะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในวันที่ 1 ถึง 8 สิงหาคมนี้ ดาวพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนตนุที่แปลว่าตัวตน เจ้าชะตาลัคนาราศีเมถุนครับ ฉะนั้นช่วงเวลานี้เลขนำโชคของคุณคือ เลขเกี่ยวกับตัวคุณเอง เลขวันเกิด เลขประจำตัวของคุณครับ ในวันที่ 9 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายน ดาวพระศุกร์ย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ฉะนั้นในช่วงเวลานี้เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับจำนวนเงิน เลขธนบัตร หรือเลขบัญชีเงินฝากของคุณครับ ในเดือนสิงหาคมนี้หากชาวลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภ โดยในช่วงวันที่ 1 ถึง 8 นี้ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 17 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพุธครับ หรือบริจาคสิ่งของเป็นสมุดดินสอปากกา เครื่องเขียน สื่อการเรียนการสอนหนังสือเรียนให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนที่ขาดแคลนครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ สำหรับการเสริมดวงโชคลาภในช่วงวันที่ 9 สิงหาคม จนถึงวันที่ 1 กันยายนของปีนี้ครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติ ควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 15 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์ หรือทำบุญเป็นสิ่งของ สิ่งอุปโภคบริโภคประเภทน้ำ อาหารประเภทน้ำ น้ำดื่ม เครื่องภาชนะ ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ สถานสงเคราะห์แผนกผดุงครรภ์โรงพยาบาลครับ ทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ และท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟัง ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ